นี่น้องพี่ตุ้ยยังเหมือนเดิมนะคะโมยาเยังคนของยาตะดินเจริญไปจังวะนะแต่ว่าเขาก็ยังเลือกเก็บงานอยู่เลยทุกคนบว์เป็นวัชสีแล้วเลยคีเพียร์หมกในอย่างน่าน่าอยู่เลยขนาดมันมีแดดเข้ากินแต่ไม่นานขันมากินแบบมากินแบบคักๆวันนี้เดี๋ยวบอกอันตุ้ยเี่ยว่าขุดขนาดโอ้โหใหญ่ขนาด ลสลลาซีเดียมีนาออาไปพิน,น้ำบ้านกทุกคนถ้าว่ามันใดเนาะโอ้จนน้นเน่าได้ะสบายดียินดีตอนรับเขาซูซอง้องมีนาเราล่วงผาบางเด้อทุกคนสบายดีกันตอนแรงเนาะ <c oughs> ม้อน,นี้ก็คือสิ่พากันมาฮอดส่วนให้เม่จานทุกคนมาหอดปุ๊บก็คือโบห็นไพรยูเหงอจะกคนเลย โบเฮนแมจันพอจอยกับโบเฮนเนาะรถดกับโบเฮนจ้าค่นเนื่องจากจาเออูกับอไอตัวเพิ่นขึ้นเหมือนะครล่วงทุกคนนาองพาอาออโต้ไปสักยาส่วนแมจันก็คือน่าจะไปตาลาดเพราะว่ามาก็คือโบเฮนเลยเป็นพายุเหือนจะคนเลยเหิอนก็คือปิดมิดชิดอยู่เนาะในจ้าเมื่อวานนี้ก็คือบริโหดทุกคนเพราะว่าเมื่อวานก็คือบนนอมอบ,อบมีแดอะไรเนาะบดม,ดมืดอื่กัรมันก็เย็นนี่ยังแดอดจังสินะลำแมจันก็เลยบอกว่าบโหด ปาเมจักนก็น่าจะมาหดตอนเ้าแล้วเนาะ,ะลแล้วมเรแยนนี่เขาสีมาหดทุกคนตัวนี้น่าจะหด้ะที่เพราะว่าไม่จันปิ้นเอาตัวชายเลยไม่มีคนจะคนเลยอะ่ะตันๆเริ่มหดทุกคนอยู่ลองศาอากาศหนาวหนาวทุกคนตแต่มือฝนตกหมากก็คืออากาศเย็นให้เย็นว่าเลยมือเซานี่ขนาดมีนานลุกไปแม่จะได้ใส่แบบเสื้อขนาดซ้ำซ้ำซ้อนทุกคน มีเสื้อตัวหนึ่งตัวแห้งเหงาแล้วกัใส่ห่างนอออีกซ้มสี่ซ้อนอะนะนุ่งเสื้อมือซาวอยู่นะทรงอีกตึมซองซอนทรงกับซองซอนซ้มซ้อนเพราะว่ามันเย็นแหงอะทุกคนเย็นเย็นตอนนี้ก็ยังลมุมแบบมัน,นแห้งแดดแต่ประมาณตอนเอาซช่วยหนึ่งเลยทุกคนตอนท้วสิบเอ็ดสิบสองหมงเลยแดดนะสิบสองโมงหนึ่งโมงตอนนี้ก็สีปป่โมงปลายเนาะสี่โมงปลายสี่โมงครึงแล้วกัว่าม,มีแดดเลย กายหันมาแล้วกเป็นบูมีเดียเลยหันมาสองโมงสามโมงเย็นเย็นทุกคนเลยเย็นขนาดอาบน้ำนี้แบบน้ำนี้ก็บแบบปั่นวน้ำกรเลยนะขมเย็นทะนะ่น,นะน้ำน้อยตวยัวนี้นี่น้องพี่ตุ้ยยังเหมือนเดิมนะคะบุญยาเนี่ยนคนเอยายาะดินเจริญไปจันว่วะนะ แต่ว่าหาก็ยังเลือกเก็บงานอยู่เลยทุกคนบราเวนวัาซีแล้วเลยนี่ให้เลือกเก็บงานเอาเงี้ยอออกไปอยู่นี่เอาสวนที่เราขี้ดินเนี่ยเอาไปเมืดเนาะตันนี้ก็เด้ยเอาไปที่เก็บงานอยู่เอาอ้อไปที่มืบนดินซู่งทุกคนพราว่าเดียวยามสิเคลื่อนลงเนาะจะได้มากะมีทุกคนเมือเบบาแบบหน้าจะสิมเลยกับฝนมากะมีได้เมื่อคืนนี้กับฝนสิตกิีงนะทุกคนเมื่อคืนนี้นะพอวินาพากันมากินอ่ะ มากินมุกระตะนะคะกินมุกระะอีหลงเบื่อเหือนหรืออูเนาะกลับไปกลับไปเมื่อคืนนี้ฝนใหญ่ๆมาอยู่นะยานเองอูุ้กคนบ้งมากหนาวไอ้ตัวนะเป็นไล่ไล่พวกนี้นะป้าปหงวอ้ตัวเสียไบหรือบอลเพราะว่ามีหน้าท่ามค่ะใจไอ้ใจนึงไอ้ตัวก็ยังบวทานยากเอาว้ทุกคนเนาะเพราะว่ามันก็แวบยังนอยอยุหันหน้าตุนอย่างบวชหันใหญ่แต่ว่ากระเป๋าว้ประมาณตัวนึงส่องตุนกับโบป็นแยงทุกคนเนาะเพราะว่าเอาไ้กินนะนะตะไปกินเนาะ บงตด,อออดีม่จันท่านะเนงามอาทุกคนตัวนี้เห่ากับบคอยแปบแต่เอาใจใส่เฮงทอ,อนี่เดี๋ทุกคนเขาน้านผักเลยแปลผักนี่คือเขาต้องได้จิ้มได้ลกงาลกเออยตลอดเนาะถ้าปลาป,ปูมักบัวมักยังสิกาจ,จะบบคอยได้อันนั้นไล่เหากับซีได้ใส่ฟุ้นใส่ย่งอยู่แต่ว่าเหากับบได้แป่บมาแย่งกับมันเฮงทนะ่าะคือซุมอาโบคืออาโ่คือน,าน้าผักนะทุกคนเนาะนี่มักแต่งค่าว่นน่าจะไกลอะไอ้อแล้วทุกคนเพราะน้องเรื่องแหงแหงละ ถ้ามันถ้ามันมืดมากสุดนี้ก่นเนาะลองเรื่องแหงเห็นนี่ลากระบบ่คอยซีมีละขึ้นบนุได้ละน้อยน้อยน้อยอะมีกระจายถ้าเดียวมีนาไปหดส่วนซอยอาต้นการมาทุานหดสวนซอยต้นตาลจักมึดกอนเป็นบัดนะทุกคนเลยเนี่ยเข้าน้านาแล้วให้กเ็เป็นวัดเป็นไออ้อยอูอ้เอ,อ,อ,อนาน้ำไปนำแล้วเนาะนี่ เอาไปได้เอามาขาตั้งห้าอืมอ,มอมืมห้อมงามงามเลยคุณเราอยากขึบบ้นเดี๋เรีขึ้แป๊บนึงก่อนเพราะว่าขอนำเต็มเลยแล้วแห่งไซค์คาราดขอน้ำจะมบบเต็มเลย ขนาดมายากลลุลรอบขั้นใดนี่ออกแบบมาโดยออกแบบมาโดยเฉพาะให้นั่งถึงขันเนาะฮะฮะเออล็อกกี้เวอู้น่าจะเอาไปนำ ม the no. ื่อวานนี้เก็บผังห oh. ok. ้อมเนียทุกคนมื่อวานนี้เก็บผังห้อมมีล่ะอันนั้นนะเก็บผังห้อมอันไปเฮดานกินเนาะเสียบๆพังห้อมมันกระหล่ำแป๊บน้อยกะาลังพลีกินอ่ะเนาะเดี๋ยวมีนาไปซอกเอาเครื่องเขาทุกคนริมอามานะว้าทุกคนมาละเมื่อานนี้จัดเนื้อคานส้มผักมีนาเอาไปไล่เติมเสียบๆนี่มาได้เอาหมอดกันทุกคนเอาได้ค่าตังกรละแต่มินาเสียหดหน้าทิทาต่างเนาะ ยังจัหดหทา,านมาเพราะว่าซีน่าจะโหดจะเป็นน้ำได้กว่าอันนั้นก็แอบ,บให้ไม่จัดน,น,น,นั้นไม่จัดปื้อสิปื้อปืเอนะเนาะปื้บรรยากาศโคตงงามเลยทุกคนเลยบรรยกากาศงามได้ใจทีนี่คายแดงแดงกับซีน่าปื้อ ก็ขาดต่แับอูอุ่นแย่ๆยังซุ่มอยู่เลยนะทุกคนเพราะว่ามันแดดมันก่ค่อยแห้งก่ค่อยกาหน11โมงใครอยัางนาว่น่าอยู่เลยขนาดว่ามีแดดนะน่าเย็นขนาดเลยกขนาดก็เย็นไล่น้าไล่กาอย่างกระโบโอกทุกคนเนาะปรับอากาศนำบทันเด็เดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว เป็นงานสิ้นหายทุกคนมาเบิ้งดอทานตะบังเอูอทุกคนไห้ไงเพราะมันขึ้นงามดีะนะจะค่อยหดไปท่าเนาะท่าไม่จัดมาทา่ามาเขาเร่อครัท่าไม่จัดบประมากะานไม่จัดมาหอวป้าไม่ให้มาหดซวนให้ก็คือทีมีเดาต่างาเลยทุกคนเนาะเ <c> ร <oughs> ามาอไอตัวกระปุยเลยดิอาจากน่าจะไปตลาดซื้อเครื่อเข้าหาน คืองานอักดอออะไรหมดลยอักดอกออก,ออก็เร,ออกกเริ่มมาเริ่มที่คืนนี่แหละทุกคนห้องอันตัวที่ไม่ขูดเอาไปห้องอันไอ้ตัวเมื่อกี้นะเจว่าเป็นมากมากง่าไงล่ะ้วพอแบบหน้ากับต้นตาลตาใบเราม,มันมากมันหักหมดมากมันหักหมด เย็นเหมือนคนแต่ว่าน้ำเปิดอยวันนี้อันไม่จันเปิดอยขาวไว้ให้นะอุ่นอุ่นมันคือแดดนะข้างตรงนี้เห็อุ่นอุ่นเลยทุกคนแต่ว่าไปทางนี้เหือดเห็นไะเปิดน้ำซ่านห็นไหมคนมาเย็นน่ะอา,า,าบนลำเขาแต่ว่าสั้นเลยเ<ม>ข้าหน้าอาี้เลยคนใส่กับยักษ์ไส่ก๊อกน้ำหอนอยู่ไหนแต่ว่าเห่า,าบั้นเห่าบ่มีน้ำคือก็เจ้าเลยทุกคนเห่าบ่ามีน้ำป,ป่า มันไส้มันกัญญาเพราะว่าเขามีจะน,น้ำสร้างแต่ไม่เป็นไรนะคะโทษอาบเอาถ้าหน้าไม่เฮงกนหน้ากนหน้าจะได้ตรมน้ำอาบก้าวหัวหันมีคุอทิ่ไลแหละชุ่มด่เลย มีนาทีทุกคนไปเปึงต้องทานตะบัตรเอูไงงามงามทุกคนนี <walk ing> ่งามขนาดเลยต้องทานตะบัตรเลยอูไงใยขนาดเลยนี่ทุกคนขนาดตัวนั้นแห้งไงใยคนมาปึงตัวนี้นี่นะไงใยขนาดทุกคน สักหน่อเขาอกดอกเลยคนเนาะเดี๋ยวก็เป็นมากแก้มตะเวนเอามาแกะพูดอะไรก็ไม่รู้ดเดี๋ยวเรา,าเอามุมนี้บ้างดนเ,นเดี๋ยวเราเอามุมนี้บ้างนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวจะฝึกแปลไทยก่อนเพาาราะว่าเราจะได้นข้าวไปไทยทุกคนเนาะเดี๋ยวจะฝึกให้ต้องให้ต้องตัดแปลไทยก่อนมีแนะหดทานนี่ก่อนวุ้ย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 เดี๋ยวไปเอาน้ำผักกันนะคะทุกคน หงงง่ามสุดตะวันตกดินตัวนี้สอกันท้ามือได้บดบด จะบไมาหดทุกคนเพราะว่ามันจะซุ่มยู่นน่าจะุมคนิงก็มีก็ซอมากเย่ยางซุ่มยู่ไหน่ว่าทำหดมันไปเลยเนาะมันยื่อา้มันจะได้ซุ่มบมันจัดก็อาจจะ่้หดเลยพอซัวมันทีเดดก็สิบเอ็ดหมู่หือหัเดดนะเ็ดช่องโมงดดนะละจ็ช่งโม่ตงเดด วันนี้พวกพี่หนาขยอดอย่างสวยๆเพราะว่าอย่างมันนานเสารอยู่ไง มาปูกไส้เลยทุกคนยูบาลมีหนาหะนะเขาจะเห็ดแตงหมูค่ะจะปูกแตงหมูไข่หนะน้างามยากไปถ่ายคลิปให้ทุกคนเบิรงขนาจะว่าอันเขาบบมิซิตนะคะ <laughs> เป็นดินตาเก้าด้วยเราะว่านี่ยจังไม่ย้ยแล้วเขาจะปูบางหมูใสเห็นไหขึ้นปักีดีจะเปลี่ยนกระเห็้นะเห้เราไปค้ายตลาดนน่ะ่า,ากโมอย่างนี้แพงแผ่ไหนทุกคนมมยหนึ่งทันประมาณสี่ห้าสิพันเลยแขีงดี อี้กัดตรงนี้เจ๊ติด1กับออโต้กับ,บยูทุกคนเนาะมากับเบเดลมออโต้แล้ววันนี้นะมาไม่กระลมออโต้ตลอดเจอออโต้กับไม่จันตลอดเจอออโต้รล้ว,ว่าออโต้ไปสักยาเจ๊๊๊๊นี่เท่านั้นซิมาหดฐานอีกแล้วันนี้นะทุกคนเดี๋ยวซิมาหดอันนี้เป็น แต่งเนาะไม่แหละไม่จานปูมักแต่งใส่ไหมตัวนี้นะเพราะว่าตัวเก้ามันเริ่มไกลจะได้โค่นทิมละมาแล้วค่ะคือว่าไม่ค่อยงาเลยทุกคนกแต่งที่นี่คือว่าไม่ค่อยางอา,า,ยงาเ,เพราะว่าคือไก่งามหรอเปล่าเพราะว่ายางแต่งก็คือจะชื่อตอนปูเมื่อกี้เลยทุกคนางามมากแตงแล้วก,ก,ก็ราคาก็ค่อนข้างจะที่ ก็กแต่งแหงกับราคาโลซาปาพันทกนซาซีซาห้าพันที่กระ,ะห้องน่ำหิ้วข้าที่คธอห้องว่ามีหมดสียังยูงเยอดเลยทุกคนโอ้ห้องเสือง คือขเข้าวิเลยคอยหดไปทุกคนภาษาท่าไม่จันมาต้องส่งนี่ไม่จัดมากห้าจะประัดมาง่ายห้าจะห้าไปตบวมานามาบ,บิดกันนะทุกคนดีมนาโหตัวนี้แล้วนู่นคนนะ้องดีมานาโหตัวนี้แล้ว,ลวเดียมานาสิไป พคดท่าน,นั้นต่อละค่ะเดี๋ยวถ้าไปเลาะเบิ้งกันหน่อยค่ะทุกคนเลาะเบิงเบ้งแต่งกันที่เอาแต่งไปคลอยไปจักหน่อยถ้ามีก็เอาไปแล้วค่ะถ้าว่ามีก็น,น่าะไปเราไปาไ,าไปดเดี๋ยวแม่ไปหดส่วนไปหดส่วนไปกป๊บนึงเนาะเดี๋ยวเรียกเรียกมาเบิ้งกันเอาอาหาได้ป่ะทานนี่ป่ะไม่หละทานนี่เอาเพราะว่าวตานนี้เมีมผูใหม่เออโอ้ทำไปได้เอาผักดูแม่จันบุญยู่เดี๋ยวจังบอ่อขุนเอาจะได้สิว่าไม่ามาลักหอมนี่ว่ะ ตัวทายห่อมะทายเอืย้ยได้ไหมเราห่อไม่ไดาก็บัามากกว่าคนใส่ยังกระเสียบห่อมหมไม่เคยกินห่อที่ตำหุมป่ะไม่เคยท่าไปตัวยไหมนคนลือหนักก็จะมากินก่อนอันนี้คนลาวไม่เคยค่ะนัคนลือกับคนลาวคือกันกันบพวกคนไทยนี่คน หรอคนยุไทยอันเขาเจ้าก็บ่าคนรืือกันเา่ปูแมนาที่แบบว่าอันปูแมนลื้อเราคล้ายๆแบบว่าอันเนี่ยกะคนเนี่ยว่าเราคืออันนี้ลือท่านมี่แต่อ่าจังหวัดน่านเนาะเนาะน่านน่าท่านก็บเราคืออันคืออันนั้นทุกคนคือรือเลยน่าท่านก็วเาคือรือแล้วกัอันจังหวัดของภาคเนื้อฮะนะเนาะที่เขาจะเ้าคือกัหัะนะ ไปฟังแะครบมันตั้งกันบางข่ำมืนทุกคนฟังที่ลมกันนะแปลว่าพอเขาเจ้ามาทรงเครืออย่างนี้เราหลุมกันนะเนี่ยตานฟังว่ามันก็คล้ายๆกันอยู่ในตั้งแต่ว่าแบบซ้ำเนี่ยแบบเขาเป็นไทยหรือว่าข้อหลุมมันเก่าไปหรือข้อเอานอาวันนี้มาจันเก็บห้องค่ายทุกคนห้าพันได้บ้างเลยแล้วซ่องคีนเลยห้าพันนะคีนและวซ่องวันห้าบ่านละที่หนอ ใหญเกินใหญ่ไมไหวห้องหองมไม่ไหวนะไปคุณซื้อปาปูกันนะบูฮูเป็นแง่ทุกคนบ่ขึ้นบอบอมอ่ะบอมขึ้นอาบงบอกวงบอลวะเออไม่กินเออเก็บไปไว้เเก็บไปไว้ล้าซื้อกะเพียกใส่แล้วเดี๋ยวมันน่าจะเก็บอะไรคนึเอื่นจะไรอื้อมืออะไเอาตัวนี้คือบเป็นดอกว่ะไปเบิ้งบอกไปเบิ้งมันให้แม่ยังไรปะอใ่ อย่าไปเลาะบ่วงงันให้ไม่ขุดนะไม่ขุดอู้สุดายอันนี้เลยทุกคนขึ้นบ่วงงามื่ะเนาะผักกันกระเทียมออืหัวกระเทียมผักอันนกระเทียมคพราะ่าะมันขึ้นงานเหมือนทุกคนขึ้นงามแล้วบ,บ้าอันใบมันนมะกลับตำพวงแซ่บๆม,ม,มากลับบอเคยกับอ่ะเคยกินเราย่างโถ่โถ่เรเคยกินใบหัวกระเทียมกมับตำพวงอันน้ำต้มขึ้นกระบื้องอะไรปิดจ้าชิ้นเผาชิ้นเหนือเดี๋ยวมากินกับแซ่บๆทุกคน กับใบอะนะฮะน่ะใบดอชัมป่าฮะน่ะอย่างทิศคอ้บอบ่เขาก็เอาตัวอ่อนๆเขาก็ล้างๆดีๆคนอันเราเคยมีนาทนผากินเราเคยมีนาคนเป็นคนลือ,ะะอ้อน่ะยูอันอยูเมืองเดินทุกคนทนผากินแต่เนี่ยเป๊ะๆเลยแล้วเวลาไปกินหนังบดแล้วก็รู้สึกว่าเสียบเลยบ <c oughs> างแยกก็แซ่ <c oughs> ยบแยกชัมโบบางแยกก็เแซ่บโอ้ยปิดบ้านภามันไม่มาข้างหน้าทำไมทำไม งามมนาะงามบ่งามบ่นื่อเลยมบีามตบต้องนิดเดว่บฟาบดบดบือเนาะบทแดดแดดตานช่วเข้าวที่ยงแดดซวงตอนมีนากรองซีข้าวนอนทุกคนพรไปขี้ยา่มตึกแล้วก็เข้าวนอนมาแดดประมาณซุ่มง่นเลยเนาะจะไปสีหุตสาปนั ทุกคนเดี๋ยวไปเลาะเบิ้งมันให้ไม่ขู่เนาะเพราะว่าชาวนาสิทุกคนแบบพิ้งไฟเนาะพิ้งไฟแล้วกัหมกมันเลยนะคันว่ามันคันว่ามันอยู่บ้านไม่น่าค่ะนะตอนเช้ามานั่งอันตอนเช้าตอนแรงมานั่งพิ้งไฟอุ่นๆเลยกัเป็นมันต้นทุกคนเนาะหมกมันต้นมันดาอะไรกันซี่มีอไอ้เงก้อนยานนีก็ไม่หยามาข้ามเนาะแกนข้ามแบบทุกคนไปจี้เห็นนะไปจี้แล้วก็มาขบกินอย่างว่าปวดแค่ขนาดตะมื้อเช้ามาเนาะอยาให้ตาไปขุดเอามันไปให้ไม่ขู่ทุกคนขุดซาลาไม่ตัวกันแม่เลื่อดูอ่ะ เดี๋ยวไปขุดแล้วกะเอาไปโมกกินตอนแรงคนเนาะสะโพมหน่ากันน่าจะเข้าไปนอนส่วนอย่างเหมือนเดิมเพราะว่ามันหน้ำแห้งเดี๋ยวขนขี้คานเถี่ยวนะปะปะโอ้น้ำมันติมะนะ่มไม่เห็นอ่ะไปหม้อตอนนั้เลยยังน้ำมันเต็มตีเต็มแล้วะตัวมุมๆนี้ง่าย,ยมามมาเลาะเบิง่งขุดมันจักหน่อยเนาะมีอยู่บ่ละ ก็ข oh, no. like oh, no. ึ้นอยู่บ่เพราะว่าตัวแมจันขุดออสําหรับทุกคนมันมันเริ่มจะเป็นแมงหมดอนละเนาะบัวเป็นเริ่มมันเป็นแมงหมดแล้วเพราะว่าค่ะบัวแม่หญ้ามันก็โบอ้อเลยทุกคนเออแมงก็กินเลยจะเลาะคูเทับเพิ่งเดี๋ยวมาเบิ้งมันเด้วยกันคุนอ่ะว้ายใหญ่ทุกคนเนาะหัวบมันเป็นง่ายนะมีขุดเอาเลยพวกันก็เป็นโลทุกคนนะนีคูเท้าเนี่นะ ขันตอมันนูนๆขึ้นมา้มันมีแเลยขูมีแต่ตีอ่ะนี่นะที่พี่มาทีพี่บอกลองที่พี่บอกดิดิโอ้ตัวนี้มาจัดมาขุดใหม่ด้วยขุดนี่เนาะนี่มันปูนใสๆแบบนี้นะนี่ตัวตัวนี้มานๆขึ cleaning, swimming, ้นแล้วมันมีเลยมันกิมีอยู่นี่ขันขันมันนูนๆขึ้นแล้วมันมีมันเลย มันเล็กเจ้ามันเล็กเจ้าหืมโคงง่ายบ่สโซลาไปมันสีเนาทุกคนมันแบบว่ามันแม่งเจอะเนาะเออเบิ่งเด้อโอ้คือสวยงามแท้ได้ว่าเขาต้องมีแม่งคือเก่าดูเบื้องนี้หมีลี่แต่ว่ายังห้วอยังแดงๆอยู่ทุกคน ไปหันาา่นอกกระทามันแล้วก็บหมกลวกันขันเน่าแล้วก็อันนั้นบิดทีมทุกคนตัวได้พวเน่าแล้วก็กินโอ้เป็นแมงเฮงเงี้ยเป็นแมงเฮงได้ตัวนั้นนะคนเออใครอ่ะอืโอโอ้ไ้ละคิ้วบุคิ้วนี่ตัวนี้นะอืออ่ะตัวไหมตาขุดจีนายเนาะเกียร์จะเบิบ้ลหางน,นี่ได้วัดเะไรวะขีดหมูกเกณฑ์วัด ไพ่ก็เป็นวัดทุกคนเลยเมื่อวานนี้ก็แหงแบบไปดำป่าเลยเนาะมีหนาห์คณะว่าบริดัทดำป่าทุกคนไปนี่เพื่นๆเพื่ฟังไปกีดย่างสมือเลยทุกคนกยไงว่าเป็นบัดโอ้บักบัวไม่จัดนะนะจะคิดว่ามันง่ายก็เหรอบัวมันขี่รถไปขีดยางสมือขี่รถไปหั่นไปหนี้สมือเลยทุกคนเป็นว่าเป็นบัตรอะไรวะปลาบางมุมส่วมพี่โต้อยย้อยของเฮานะคะทุกคนมุมใดขนาดเลยนี่นะ มีอส่วนของพุกเตย่อย,อยไม่มีออบอซ้อพหายพอ,อยพอได้ไปหมกจากซ่องสร้างหัวนะทุกคนขับไปดได้ไหมบไได้เอาไดเนาะนี่เด็กนี่มีกุ้มีบอพอได้ไอไปหมกจากซ่องสร้างหัวนไปขุดหมกมอเลาะมันแท้เลยโอ้ยเก้ามาจานันทร์ตัวมันน้ำโง่ขึ้นม่มีวดก่อนนี่นี่จังสินะเพื่อนดิลองขุดนี่มัมย้ยคนะ่อยๆเคลียร์ไหมนี่มีบอ นี่สันเดกก็มีละโบนี่อ่าหัวนอนยังสีกับพอดีเสียบไม่ค่อยเคียบอ่ะนี่โบมีอีกโอ้ยัวนอนเสียรับเหมือนพอดีหัวน้อยเนาะพอดีตีดาวละนี่ถุงเกาไม่จันขุดเตี้ยนะเนาะตอนนี้เมื่อจันก็ยังบอมานะคะทุกคนน่าจะไปซื้อเครื่องซื้อข้องเพราะว่าบเห็นเมื่อจันไปตลาดไล่มือแล้วเนาะ ากะว่างไปเพราะว่าเออูเอาโตขึ้นไปนครล่วงเนาะคิดฮอด์เด้ทุกคนเอ้ย่งอันคือจะได้ยินเสียงให้เพิ่นสักยาเนาะไม่ไม่เพิ่นให้เพิ่นเพิ่นทอเได้เพิ่นให้แ่นะอย่างเพิ่นนัะตันเมื่อวานนี้ทุกคนพากันมากินซินด้าท่านะอันนี้ยังเกาะเฮจังได้กระบุดีนะเอวูบอกว่าอยากนอนอะที่ห้าวนอนอนอนเปก็ให้เจ้อธทยาว่าก็ให้อธียว่าทุกคน เห็ดนั้นเห็ดนั้นได้กระโบเสาให้ค่ะน่ะจันน่ะแบ๊บมจันมึงดูลองอูมึงดูละอูมละแบ๊บว่ันต้องเจเหนขนอูมแล้วปีนาออคขนาดมิดกิฟเลยแต่ว่ายักเบื้องขนเอาแท้เอาว่าเพื่อนค่ะน่ะมิดกิฟเลยนะแบ๊บ่มีคมให้เลยแหละเบื้องตาแพรบแพรบแล้วกันหอยหยามยักนอนแล้วกันนอนจย่างนี้นะเออแล้วว่ามักเบื้องยังไปค่ะน่ะขัดเบาเลยก็สิว่าอีเมย์รู้ป่ยังนอนอู้ดีดีได้ไลน์เลยก่อนโอ้บนหน้าก็เพิ่นแบบนี้นะ โอ้เต็มต้นต้นนี้ยังดักนักเน่าในแปแบบนี้นีะทุกคนนี่แบบนี้แปลว่าบนเน่าก่อ็ยังแดงสวยเนาะมาอีกทีหนึงมมดอะไรหมกกินมิน่าก็มักเคลได้หมกเศษคนจะไปอยู่บาร์มินาสไลอ์อันซีอันนนัหัวใหญ่บ่าวอืมใส่ยูบาร์มิน่าท่าพอระกระดับเอาทุกอย่างใส่เออดีเด้โอ้หัวใหญ่แท้บามีนาท่านหมกมันตนทุกคน ันต้นปูกเด้บ่แม่นมันต้นสะปะรังเ้อันต้นใบปูแล้วก็มาผ้าทุกคนเอาแล้วก็มาหมกกลิ่นเองหมกกลิ่นหมกกินไม่ตู้พอตู้ฮันมักเอาใบเข้ากินแต่ไม่น่าฮันมักกินแบบมากกินแบบคักๆเมื่อวานนี้เดี๋ยบอกอันตัวอีกแน่มาขุดตัวน่ะนโอ้โหใหญ่ขนาดโอ้ได้ล่าสีเดียวไม่น่าไปไปทีน้าบ้านกินทุกคนถ้าว่ามันใดเนาะโอ้ตัวนั้นเน่าแล้วนัน เพื่อเอาทุกอย่างนะมาใส่เดี<ห>๋ยวมไปลาไปทุกอย่างก่อนโอ้ลายแทผละละถ้ากาไอ่ะเก็บใช้ท่องนีร้ร่าเขาบอกคือเล่นเลยคันว่ามันเป็นตาได้เดี๋ยวเอาไปที่ทำบ้านทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวเบื้องสองนี้ก็คือมันซีบุคอยเป็นมาได้ดอกเนาะมีตัวแมงเดียบตัวแมงเดียบปนกันไปนไมีเปล่าอเ่างโผล่ละจุดบ้านด้วยกันไม่ <c oughs> แต่ยังบูมาเลยทุกคนก็คือมาเพื่อเสื่อมนะเพื่อ คพื่อเกือบานี่คนไล่ค่ายแพงแพงเลยที่ว่าแพงกับปกติบอโรนึ่งซ้ำสี่แผ่นกีบแพงบหมแพงเนาะแต่กี้ข้อกันได้ทุกคนแต่ประเดี๋ยวนี้ข้อกันอะได้เนาะทุกอย่างต้องแบบเป็นเงินเป็นคำเหมอนละเดี๋ยวมือกลับกันทุกคนมากแข่งทุกคนบรรยากาศแบบนี้น่างงามแม่ก็ออาปรลัดเอาใกล้บ้านห้องแม่นบอโอ้ชิบะเราใกล้ได้ไล่ไล่โลยเติบบอ อขุดเบื้องนอกไอ้ตุ้ยนะงามหมามุนี่นะนอกกับมุมกับมุมมาท่านละหมาดนะมุมตัวยูนะน้ำแห้งน้ำหมักนะเอาเฮ็ดบ่ห่อนะเฮ็ดจะส้วนยางบ่เราก็ส่วนไอ้ต้อยไปขุดน้ำเหมือนนอกจากน้องห่วมกับน้องห่วงถึนกันเนาะส่วนที่ส่วนไอ้ต้อยไปขุดน้ำเอาแห้งกับเด้กินต้นตาลไปขุดซอยไอ้ต้อยแหละไอ้ต้อยก็ต้องขุดซอยต้นตาลน้ำมากเอาขึ้นบ้าเขาปิดแล้วก่อนนะ เอาปิดปิดบ่แจ้บอ่ะทำไมมันออกคือเกาอ่ะตายทุกคนอย่าเอาไปไปด่าเอาเมือกเนาะเพราะวันเดี๋ยิ้งไม่จันกันอย่างหน้าจะยังโบทันมาเถอะตายทุกคนเดียวสิออกเมื่อกกันละไม่สันก็จันยังบบมาป่นนี้เนาะบอู้้ว่าไปขอท่าเอาไกลหรือว่าไปตลาดกับโอ้หน่าจะไปตลาดแล้วก็ไปขอท่าเอาไกลนำนาเบ้าเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเสี่ยมาฟ้า่ข่กินเจียงทุกคนไก่จะกินเจียงอ่ะ แราก็ใกล้จะถึงวันเกิดมีนาแล้วปะเดี๋ยวมีนาเอานี่ไปให้เวกันทุกคนเดี๋ยวซออกเหม่อกันว่าเดี๋ยวสิไปเฮ็ดกินกันหนอยไปเฮ็ดอาอัวดอกแค่นะคะทุกคนส่วนไปก่อนโเ้าวเ่ะอาเข้าไปในเหือนกันเลอัดอัดจังได้หนิเกาลุกฮะอกใส่คือบะมี เฮ้ข้าก็ได้หืมโเห็นนะแกงยังรถโบเห็นนะสอบโบเห็นนะฝนอ่ามาเดี๋ยวคลิปนี้กัดที่ประมาณนี้ทุกคนเนาะหมดส้วนพายส้วนไปจันทร์แต่โบมีพายโยกเงินจ้าคนดิ่งแต่เส้ยงเป็ดเส้ยงไก่เนาะไออู๋อัโต้ไอโต้ก็คือขึ้นนครหลวงมืดเลยเนาะก็เสียมันไปให้ไม่คุ้นทุกคนไะก็ิ่มคำละเดี๋ยวคลิปนี้มีน้าข้อตลาไปกันเด้อไล่กระฟาดทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ฮอตหนึ่งมูลซาใบใยเด้อทุกคนเอ้ย ไกลละไกลเท่านั้นองมืดละส้ารอ,อบคลิปนี้ข้อตลาไปก็คอ้เจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย